สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ จะนำท่านผู้ชมมาหมู่ 3ตำบลน้ำแพร่ผม10 เอกไพลินกาไวผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3ตำบลน้ำแพร่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ครับวันนี้ผมได้รับเกียรติจากวิทยากรนะครับที่จะมาให้ความรู้กับ พี่น้องหมู่ 3 หรือชาวบ้านหมู่ 3 นะครับเกี่ยวกับเรื่องการทำน้ำมันไบโอดีเซลนะครับกับนายธีรวัฒน์ยานกองครับวิทยากร
ครับสวัสดีครับ
ทำไบโอดีเซลวันนี้ครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็วันนี้นะครับถ้าไม่มี ครูกศนท่านนี้ครับนางสาวทันทิพย์อุ่นอกครูกศนตำบลน้ำแพร่ นะครับที่นำวิทยากรหรือความรู้มาให้กับชุมชนผม เนื่องในโครงการ เศรษฐกิจพอเพียงในหมู่บ้านชุมชนผมต่อเติมเกี่ยวกับโครงการคัดแยกขยะหมู่ 3ตำบลน้ำแพร่ผมครับอาจารย์ทันทิพย์อุ่นอกครับครูกศนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดี ครับ การทำไบโอดีเซลนี่ก็แนะนำกันเครื่องมือมันก็ง่ายๆครับใช้ไปกี่อย่างแต่ใจถูกๆนี่แหละครับ ขั้นตอนแรกนี่ก็ที่ลืมมาได้คือวัตถุดิบ วัตถุดิบคือน้ำมันทอด เก่าที่ใช้แล้วอ่ะที่เราจะเอาขว้างที่เอาทิ้งอ่ะ ที่จะเอากินแล้วเป็นมะเร็งนั่นแหละแต่เราจะเอามาทำให้มันเป็นใส่เป็นพลังงานทดแทน เป็นไบโอดีเซล 2แอลกอฮอล์ครับ 100% ที่ขาดมาได้ 3 คือโซเดียม แล้วพอเครื่องมือที่ทำก็คือ 1 อย่าให้ขาดเลย ต้องสแตนเลสอย่างเดียวนะ ถังสแตนเลสครับ แล้วก็ไม้พาย 1 อัน แล้วก็ กะละมังก็ต้องเป็นสแตนเลส นี่นะครับสแตนเลสกะละมังทุกอย่างต้องเป็นสแตนเลสหมด ที่เราขั้นตอนการทำ ไบโอดีเซลนี่ ตอนที่ทำปฏิกิริยานั้นเท่าทำกับอย่างอื่นไม่ได้ครับละลายครับ ครั้งแรกก็เอาน้ำมันที่ใช้แล้ว น้ำมันทอดดำเนี่ยกรอง แล้วเอาใส่ถังสแตนเลส ชั่งให้มันได้15 กิโล 15 กิโลนะครับ15 กิโล แล้วตั้งไฟ ตั้งไฟเรียบร้อยที่ลืมมาได้ก็คือ อันวัดนี่นะครับเครื่องวัดเพิ่นว่าเทอร์โมมิเตอร์ บัดถ้าถึงก็ตั้งให้มันเดือดมันร้อนนะครับเอาอุ่น 60 องศาครับ ประมาณนี้ ไปถึงกับร้อนจัด 60 องศา แล้วก็ แอลกอฮอล์นี่เอาใส่กะละมังชั่งไว้เลย3 กิโล ต่อน้ำมันพืชเก่านี่15 กิโล แต่เอา แอลกอฮอล์ใส่ กะละมังไว้เลย3 กิโลครับ โซเดียม ไฮดรอกไซด์นี่1 ขีด 4 บาทประหยัดมากๆครับ1 ขีดนะครับ เอาโซเดียมเนี่ย1 ขีดชั่งให้เรียบร้อยแล้วเอาเท ใส่ที่ แอลกอฮอล์ที่เอาใส่กะละมังเตรียมไว้แล้วครับแล้วคนให้มันละลาย ละลายเรียบร้อยแล้วครับ ละลาย จนเป็นเนื้อเดียวเป็นน้ำแล้ว มาวัดนี่อีกทีหนึ่ง มาวัดแบบ เอา55 ถึง 60 องศาประมาณเนี้ย จะเอา ตรงเป่งเลยก็ได้55 องศาขึ้นไปถึง60แต่อย่าให้เกิน แล้วก็เอาเทลงไปเลย เอาที่หลังจากนั้นเราก็เอา แอลกอฮอล์ที่ผสมโซเดียมเนี่ยครับ ที่ละลายแล้วเทลงไปแล้วก็คนเลย หลังจากที่จะคนจะทำนี้ต้องใส่เสื้อแขนยาวใส่แว่นตา แล้วก็เอา ใส่หน้ากากอนามัยปิดจมูกไว้อย่าง มันมาเหม็นครับ กลิ่นมันนี่มันมาเหม็นแต่มันโกดประสาทมันทำปฏิกิริยาแล้ว นั่งคนกวนอยู่เรื่อย คนอยู่เรื่อยไป ครบ30 นาที ทิ้งไว้ ปิดละไว้เลย ตอนวิธีทำนี่เอาไฟไม่ต้องมีเลย แล้วก็ใช้ฝาปิดไว้ปิดแล้วก็ใช้อย่างกลัวที่ว่า สิ่งเจือปนจะลงมา แบบใบไม้อะไรอย่างเนี้ยปิดละบ่มไว้2 คืนขึ้นไป2 คืนขึ้นไปแล้วมันก็จะตกตะกอนเป็นกลีเซอรีน แล้วน้ำมันนั้นมันจะใส ใสแล้วเอาออกมาทำวิธีการขั้นตอนวิธีการล้างอีกทีหนึ่ง ล้างนั่นคือล้างเอาสบู่ออก ล้างกับน้ำนี่นะครับตอนที่ผมอธิบายนี่รู้สึกว่าจะยุ่งยากหน่อยตอนทำถ้าทำแล้วมันจะง่ายขนาดครับ
ทำแล้วจะง่ายมากเลยใช่ไหมครับ
ครับจะง่ายครับ
งั้นพ่อไปทำเลย
ครับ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 
ครับครับเอาท่านผู้ชมครับรอฟังพ่อดูนะครับว่าพ่อจะทำยังไงนะครับเอาเริ่มพ่อ
เอาน้ำมัน พืชที่ใช้แล้วเนี่ยครับ เทใส่ ถังสแตนเลส
ทำหมดแล้วครับพ่อ
15 กิโลครับ
15 กิโลเหรอพ่อ
ครับ
ครับพ่อครับท้องตลาดเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาขายกันประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ ถ้าน้ำมันเก่านี่ก็กิโลนึง ประมาณ7 บาท
7 บาทแล้วพ่อ
ครับที่พ่อทำบ้านก็คือเอาของใช้ที่มันเหลือในครัวเรือนทำ
ถ้าอย่างนั้นชุมชนต่างๆอย่างชุมชนบ้านผมหมู่3เนี่ย ต้องการจะ ช่วยกันนะครับก็คือ เอาน้ำมันมารวมๆกันใช้รถประจำหมู่บ้านได้เลยใช่ไหมพ่อ
ครับได้เลยครับ
ไม่ต้องไปพึ่งพาใครเลยใช่ไหมครับพ่อครับโอ้สุดยอดพ่อ
ครับเพราะว่า ผมทดลองใช้มาแล้ว
ครับ
ได้5 ปีแต่สำหรับรถยนต์กำลังได้2 ปี
ครับครับวันนี้ผู้ช่วยผมมาช่วยครับผู้ช่วยจรัญครับเอาพ่อเรียบร้อยแล้วครับพ่อยังไงต่อครับ
แสดง ครับเดี๋ยวเรายกขึ้นชั่ง
อ๋อช่างเลยใช่ไหมครับ
ครับ เดี๋ยวก่อนนะช่วย
ได้5 กิโล
15 17ถึงถัง
17ถึงพร้อมถัง
ก็ถังมันมีที่พวกผมจ้างพอมี2 กิโล
อ๋อพ่อต้องจ้างช่างถังก่อนใช่ไหมครับ
ครับเดี๋ยวหักออกแล้วมันก็จับพอดี
โอเคครับ
เป็นสูตรหนึ่ง
ครับวันนี้มีคุณหมอมาดูงานเยอะเลยพ่อครับ จากโรงพยาบาลไหนครับ
สวนดอกครับ
สวนดอกครับ เนี่ยอนาคตเป็นคุณหมอนะพ่อมาดูพ่อเนี่ยครับ
เพราะไทยมาเองก็ได้
<laughs> นี่หมอแอมนะครับโรงพยาบาลชุมชนตำบลน้ำแพร่ปากคำครับเอาพ่อกิโลแน่ครับพ่อ
เกินมา1 โล
อาจารย์ตัวเนอะ
เอาเกิน1 โล
เอานั้นได้
นี่เอาทีวีมาละบ้านเนี่ย
ยังไงดีพ่อสุดเกินแล้วเนี่ย
ทีวีมาถ่ายทำเนี่ย
ตักออก
ตัดออกใช่ไหมฮะ
ครับต้องเคร่งครัด
ต้องเคร่งครัดใช่ไหมครับ
ครับ
สุดยอดเลยพ่อ
ก็อันนี้ผมก็จะเล่าประสบการณ์ให้ดูว่า
ครับครับ
มีเพื่อนคนหนึ่ง บอกว่าจะเอาดีกว่านี้แต่บักเคร่งครัดนะ
ครับ ครับ
คงจะใส่ ของที่ผสมเนี่ยสาร คงจะเผื่อเข้าไปเยอะ
ครับ
ได้วันหนึ่งโทรมาถามเพื่อนขอไปดูหน่อย
ครับ
ไปดูน้ำมันที่บ้านหน่อยไหนสำเร็จก็ดีมากเลยหัวเครื่องเงียบ
16ไปอ่ะยังมาเต่านะ
ผมก็ไปดูเงียบจริงๆบติด
ครับ <laughs> ไม่ติดครับ
แล้วเราเคร่งครัดนะครับ
ประมาณ15 ถึง 17ได้ละ
ช่วยกันดูครับ
ตั้งไฟนะครับนอก
มาถึงเตาฮังโล่แล้วนะครับ เอาวางเลยครับวางเลย
ขั้นตอนต่อไปที่ว่า เอาให้ผู้ช่วยทำบอก
ครับผู้ช่วยยังหนุ่มอยู่พ่อผู้ช่วยเลยครับ
จ้างโซเดียมมาเลย1 ขีด
โซเดียม1 ขีดนะครับพ่อ
เดะเลยเนอะ
เอาละพ่อ
เอาวางอีเลยก็ได้ครับ
เอาละติดละพ่อติดแล้วครับ โอ้วันนี้พ่อมีลูกมือเยอะ
อีก่อน อีก่อน
เยอะจริงๆเลยครับ
เออหนึ่งขีดเลย
พ่อเอากี่กิโลครับโซเดียมนะครับ
เอาขีดเดียวครับ
ชาวบ้านเขาเรียกอะไรครับ
โอ้ยหนักได้ป่ะ
พ่อ
ชาวบ้านเรียกว่า
เกิงละสองละยิบออกยิบออกน้อยเดียว
ก็เรียกว่าอย่างเขาผู้ช่วยเนี่ย
ชาวบ้านเรียกว่าอะไรครับ
โซดาไฟกัน
โซดา
โซดาไฟ
ครับโซดาไฟ
อ๋อวันนี้มีคุณหมอมาช่วยครับ
โซดาไฟ
เยอะแยะเลยครับวันนี้คุณหมอสนใจครับ
หนักเลย ดึงออกครับ
มีลูกมือเยอะเลยพ่อ
ต้องล้างมือหมดหมดเลยเอาอยู่แล้วนะ ขนาดเอาเจี๊ยปลาหมึก
มือคูเมอร์มีกะ
เจี๊ยปลาหมึกแห้งยังปองมาเล่น
พ่อครับผมว่ามันน่าจะดีกว่าทำที่บ้านเองนะครับ
ครับ
วันนี้มีลูกมือเยอะครับ
ครับ
เอาเท่าไหร่นะกี่ขีดนะพ่อ
1 ขีดครับอันนี้คือสูตร
เอาออกเยอะๆครับ
เอา1 ขีดเองอะ
1 ขีดเนี่ย
ขีดเดียว
ต่อเท่าไหร่
ต่อ15 ลิตร
ต่อสูตร15 ลิตรนะ
แล้ว 15 กิโลเนาะ
15 กิโล สุดยอดครับพ่อ
ไม่ใช่
เอา
ต้องวัดอุณหภูมิน้ำมันให้มันได้60
ได้แล้ว
องศานะครับ
พ่อ60 องศาแล้วพ่อ อ๋อ
เห็นไหมน้อยเดียว
เอาอีกนิดหน่อยได้แน่นอน1 กรัมนะพ่อ
100 กรัม
100 กรัม
หนึ่งขีด
1 ขีด
อ๋อได้แล้วครับคุณหมอ
เอาได้แล้วนะครับเอาได้แล้วครับท่านผู้ชม
ขอบคุณครับ
เทใส่เลย
จากนั้นก็เท
ตุ๊บ
มวยเดี๋ยวพี่ผมมาวางนี่เราให้ช่วย เอาล้างมือมันหมดเนอะ
เอาละครับทุบพ่อ ทุบทำไมไม่ไปทุบที่อื่นนะครับทำไมต้องใส่ถุงพลาสติกครับ
ทุบ เพราะว่ากันมันกระเด็นอ่ะ
การกระเด็นครับ
ครับ
โดนมือเป็นไรไหม
แสบ
แสบ
ครับ อันนี้ทูบนี้คือว่า
อ่ะ
เวลาเราเอาใส่เวลาใส่แอลกอฮอล์แล้วมันละลายง่าย
ครับอ๋อถ้าทุบเราจะละลายง่ายใช่ไหมครับ
ทำเวลาแบบ ไม่ต้องเกินเมินครับเนี่ยครับ
พ่อครับเสร็จแล้วครับตอนนี้ ต่อไปเนี่ยอุณหภูมิก็ได้ละ
ครับ
ช่าง ได้ทุกอย่างละ1 ขีดที่พ่อว่าต่อไปเลยครับ
แอลกอฮอล์ช่าง3 กิโลครับ
แอลกอฮอล์3 กิโล
แอลกอฮอล์
พ่อต้องบอกหน่อยว่าแอลกอฮอล์อะไรครับ
100% ครับที่ทำกับเกี่ยวกับก่อสร้างเนี่ยครับเมทิลแอลกอฮอล์ครับ
100% อ๋อเมทิลแอลกอฮอล์ครับเอาเท่าไหร่นะพ่อ
3 กิโล
3 กิโลเลยครับทำไมต้องใช้ไอ้ถ้วยนี้ล่ะพ่อ
ต้องเป็นสเตนเลส
ทำไมครับ
เพราะว่ามันเกิดปฏิกิริยาครับ
อ๋อ
ตอนที่เราผสมที่เรา
อันนี้สำคัญนะว่าพ่ออธิบายเมื่อวานว่าไอเนี่ยถ้าเกิดเป็นถ้าไม่สแตนเลสแย่เลย
ต อนที่เรา แย่ถ้าเราใส่กับโซเดียมนี่มันจะเกิดปฏิกิริยา
อ๋อครับครับครับ
เคมีเนาะ
ครับ
มีกลิ่นไหมพ่อมีกลิ่นไหม
อันนี้นี่
บะหมี่ครับแต่รู้สึกว่ามันจะโคตรประสาทอ่ะ
กดประสาท
ครับ
อันนี้เป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนาะ
ครับ
รวมเป็น4 กิโลครับ
รวมเป็น4 กิโลวันนี้มีคนมานับแต้มให้พ่อแล้วครับคุณหมอจากโรงพยาบาลมาแล้วครับ ลุยต่อเลยครับ
มี หน้ากากอนามัยก่อน
จัดอุปกรณ์หน่อยให้คุณพ่อครับพ่ออย่าอมโบตันครับโฆษณาครับ ต่อไปพ่อหน้ากากอนามัยใส่ทำไมครับ
ใส่เพราะว่าการกินมันครับกินเวลามันเกิดปฏิกิริยากินมันกดประสาทครับแต่มันมาถึงก็เหม็นนะ
ไม่ถึงกับเหม็นครับ
อันนี้ตั้งบน
ครับ
อันแข็งๆอยู่ตั้งบน ที่มันเป็นกรอบนี่ตั้งบน
คุณหมอช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เพราะว่ามันจะต้องปรับกับจมูก
สอนวิธีการใช้
สอนวิธีหน่อยครับ
ถูกต้องครับ ส่วนแข็งๆตั้งบน
ต่อไปแล้วพ่อ
ต่อไปก็เอา โซดาไฟหรือว่าโซเดียมนะครับ
ครับ
เพราะ เขา หลังจากเราชั่งเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ
3 กิโล โซเดียม1 ขีด ผู้ช่วยเทโซเดียมใส่เลยครับ
มันบุ้ม เตรียมของแอลกอฮอล์
ประมาณกี่นาทีพ่อ
จน
คนจนละลายหรือเปล่าคะ
มันละลายว่าครับบางครั้งก็แป๊บเดียวบางครั้งก็นาน
ครับ
อ๋อใช่ครับโซดาไฟครับ
แล้วเขาอย่างต้องผสมโซเดียมไปอะคะ
นะครับ
นี่อย่างต้องผสมโซเดียมลงไป
โซเดียมนี่คือว่ามันจะไปทำปฏิกิริยา
ใช่ใช่มันไปพวก
กับน้ำมันไบโอ คือมันหายหนืด
ต่ออุดตันนี่นะครับ
คือมันหายหนืดครับ
อ๋อช่วยทำให้มันหายหนืด
ครับ พอดีสูตรมันที่ไปเคยทำมาแบบเนี้ยแล้วแต่อันนี้คือวิธีการ ทำกับมือใช้ในครัวเรือน
ค่ะ
ตามแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียงครับ
การพึ่งผ่านตนเองเนาะ
พึ่งพาตัวเองครับ
ถ้าทำเยอะๆนี่ก็คือต้องมีเครื่องอุปกรณ์ช่วยเหรอคะ
ประหยัด ตอนนั้นถ้าทำเยอะนี่เขาก็ประยุกต์เอาอ่ะเขาก็ประยุกต์เขาพัฒนาเอาพยายามประดิษฐ์
เครื่อง
เอาคนเดียว
อ๋อ เครื่องที่ช่วยกันในการคนนี่เหรอคะ
ครับใช้แบบมอเตอร์อย่างนี้อันนั้นมันบัจจัย
เป็นมอเตอร์ในการคนเนาะ
ครับนั้นปัจจัยเศรษฐกิจพอเพียงแล้ว
อืม
อันนั้นเราหลังจากเรารู้จากวิธีการทำมันแล้ว หลังจากน้ำมันราคาแพงๆเราสามารถทำอย่างนั้นได้ อันนี้คือว่า เอาน้ำมันที่เหลือใช้ในครัวเรือนมาทำ แรกๆก็ทำไปใช้ไถนาใส่รถอีแตนง่าย ถ้าชำนาญขึ้นเยอะๆแล้วก็ ใช้รถยนต์ได้เลย ว่ามีความบกพร่องก็ใช้รถยนต์มาหมีครับลองพอได้2 ปีก็บกพร่องแล้ว
แล้ว การคนนี่ต้องคนต่อเนื่องหรือเปล่าคะหรือว่า
เอาจนเอาละลายว่านะครับ
คน คนต่อเนื่องแล้วก็ ต้องคนแบบ ทางทิศทางเดียวกันป่ะคะ
คนแบบไหนก็ได้ครับให้มันละลายก็ได้
อ๋อ มาได้
หลังจากที่โซเดียมไนกับแอลกอฮอล์เรียบร้อยนะครับเราเตรียมผสมแล้วเพราะว่า น้ำมัน พืชเก่าที่ใช้แล้วนี่เราเอาตั้งไฟ ลงมาเราวัดได้60 องศาแล้วครับ
60 องศาครับ
ครับอ้าวผู้ช่วยเอาพรีเซนเตอร์เทใส่เลยครับ
โอเคอันนี้โซดาไฟใช่ไหม
ลูกเลยครับ
แม่มาฟัง
ครับ
จะได้รู้ว่า
ครับ โซดาไฟ
ช่วยกันจำนี่นะ ว่าคอนเป็นอะไร
อ้าวโซดาไฟเริ่มแล้วครับ
อันนี้ผสม
หมดเลย
พ่อคนนี้อีกประมาณกี่นาทีครับ
30 นาทีครับ
30 นาที
คนอีก 30 นาที
ครับมันจะขุ่นจะขาวครับเนี่ย
อะไร
เอาผู้ช่วยช่วยพ่อหน่อย
รอ10 นาทีขึ้นไปมันจะเริ่มใสแล้ว
ครับครับพ่อครับหลังจากคน30นาทีแล้วต้องทิ้งไว้เท่าไหร่ครับถึงจะเอาใส่
2 คืนขึ้นไปครับ
2 คืนเพราะว่า
ให้ เขาเรียกว่าบ่มเนาะให้คือกลีเซอรีนมันลงอยู่ ตกตะกอนอยู่ข้างล่าง
ครับ
ได้2 คืนแล้วมันเป็นน้ำมันใสๆ
อ๋อ
แล้วออกมาเข้ากระบวนการล้างสบู่ทิ้งแล้วเอาไปใช้ได้เลย
ครับ อ๋อใช้ได้เลย
ครับ ล้างโคตรสบู่
กดสบู่
มันอยู่ธรรมชาติไม่อยู่ในน้ำมันนั่นนะครับโคตรสบู่
พ่อ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะตกตะกอนลงไปใช่ไหมเขาเรียกกลีเซอรีน
ครับ ครับ
กลีเซอรีนเอาไปใช้อะไรได้อีกพ่อ
เอาไปใช้ล้างคอกสัตว์ซักผ้าขี้ริ้ว
ได้เลย
ได้เลย
ก็คือผลิตสบู่นั่นเอง
ครับ
โอ้สุดยอดพ่อ
เนี่ยเอามาให้ก่อน
ถ้าโคนก็โคนไปแล้วก็ หลังจากว่าเราโคนไว้มันเป็นไบโอละ
ครับ
30 นาทีแล้วครับ
ครับ
แล้วเอาทิ้งแล้วให้เกิน2 คืน มันตก
2 คืนที่พ่อคนหมักไว้คน30นาที
ครับ
หมักไว้2 คืน
ครับ
แล้วก็ได้นี้มา
ได้นี่มา
เอาเลยพ่อเทเลยครับ
จะเข้าสู่กระบวนการล้างเอากรดสบู่ทิ้งครับ
อันนี้คือกระบวนการล้างเอากรดสบู่ทิ้ง ลุยเลยพ่อ
ใส่เนาะ
น้ำมันดำไก่เป็นอย่างนี้
อันนี้จากน้ำมันพืชนะพ่อน้ำมันที่ทอดนะ
ที่ทอดแล้วที่ดำๆ
ผมถามว่าน้ำมันทอดจำเป็นต้องเป็นน้ำมันพืชหรือว่าน้ำมันหมูไหม
น้ำมันพืชน้ำมันสัตว์ได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่างเลยใส่เลยครับพี่น้อง
ครับ
เอาปิ้งไปกินได้กับเจ้า
มาได้แล้วครับมันเป็นน้ำมัน ไปแล้ว ใส่เครื่องยนต์อย่างเดียว
เอากลับ เครื่องยนต์อย่างเดียว
แต่เราใส่ รถยนต์อย่างนี้มัน แบบ
มีควันเยอะกว่าคะเวลาใช้อ่ะ
มันก็ปกตินะครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมาเหม็น
บะเมนแล้วครับ
ครับ
ครับ
เวลาน้ำมันทอดเนื้อ ท่อไอเสียรถยนต์เขาก็จะได้กินเนื้อทอดเวลาทอดปลาท่อไอเสียรถยนต์เขาก็จะได้กิน ปลาทอด ครับ
พ่อเดี๋ยวพ่อเอาน้ำจากบ้านผมเนี่ยเหรอครับเนี่ย
น้ำธรรมดาเนี่ยครับน้ำ
น้ำที่ไหนก็ได้
ครับที่ใดได้หมดครับน้ำบ่อก็ได้
อันนี้ที่จะไปล้าง
ล้างน้ำมันกับ
น้ำมัน
น้ำคลองก็ได้
น้ำคลองก็ได้
ได้ครับได้หมดเลย
โอ้สุดยอดพ่อไปเลยพ่อไป
ได้หมด ครับ
โอ้สุดยอดแนวคิดของพ่อนี่สุดยอดจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ได้ไปเอาที่ไหนมาเลยนะครับนอกจากที่บ้านผมจริงๆนะครับพ่อมาเอาที่บ้านเลยครับ
เอาไว้
อันนี้ว่าใช้ได้เลย
ช่วย
เอาเลยครับพ่อเสร็จละ
เดี๋ยวก็จะล้าง
อันนั้นแล้วอะไร
ล้างออกเลยจะหอมใจ
ก็ตอนล้างแยกโกสบู่นี่ครับ ต้องไปใช้ เครื่องล้างราคาเป็นแสนแล้วครับใช้ขวดโค้กข้างถนนนี่แหละครับ
ครับ เดี๋ยวพ่อต้องไปเก็บค่าลิขสิทธิ์บริษัทโค้กนะครับ
ครับ
โฆษณาเสร็จแล้วครับ
แล้วก็เอา สายน้ำเกลือครับทำในลักษณะนี้อ่ะ
สายน้ำเกลือ
สายน้ำเกลือครับ
ครับราคาถูกนะพ่อ
ครับแล้วกาวกาช้าง
กาวกาช้าง
ครับ
บอกยี่ห้อเสร็จเลยพ่อเอ้ย
ครับกาวอย่างก็ได้ที่เละแห้งเร็ว
แห้งเร็วนะครับ
ครับสายติดนี้
ครับ อันนี้คลิป
แล้วใช้ตะปักคีบนี้ตัวละบาท2 บาท
บาท2 บาทนะครับ
ครับ ประหยัดมากๆครับเนี่ย
ครับ
แล้วใส่มีเชือกมัดห้อย
อันนี้ทำเองนะพ่อนะเชือกทั่วไปครับ
ครับทำเองครับ แล้วเจาะรูทั้งท้ายนี่นิดหน่อย
อ๋อทำไมพ่อจอดทำไม
ให้อากาศเข้าครับเวลาเราเปิดน้ำทิ้ง
อ๋อ
เบื่ออากาศย้อน
อ๋อจะอากาศจะไม่ย้อน
ครับ
ครับ ต่อไปแล้วพ่อ
ต่อไปก็ เอาน้ำมัน
น้ำมันที่
ที่บ่มไว้2 คืนนะครับ
ซบบ่มไว้2 คืนนะต้องย้อนหน่อยครับ
ครับ
ใส่แล้วนะครับท่านผู้ชม ปริมาณเท่าไหร่พ่อ
ปริมาณครึ่งขวดค่อนๆครับ
ครึ่งขวดค่อนๆนะครับ
แล้วก็ใส่เติมน้ำเข้าไปประมาณ
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์พ่อ
20% ครับ
20% ของขวดนะครับ เอาละครับนี่คือขั้นตอนการล้างน้ำมันใช่ไหมพ่อ
ครับล้างกดสบู่ทิ้ง
กดสบู่ทิ้งครับ
แล้วปิดเข้าเหมือนเดิมครับปิดเหมือนเดิม
ปิดแล้วครับขั้นตอนปิดแล้วครับ
ปิดให้แน่นๆเลยครับ แล้วก็เขย่าให้ คือน้ำกับน้ำมันเป็นเนื้อเดียวกันเลย
น้ำกับน้ำมัน
เขย่าให้เป็นเนื้อเดียวกัน
เนื้อเดียวกัน
ครับ
เอาแล้วนะครับประมาณกี่นาทีพ่อ
เยี่ยว ก็ ครึ่งนาทีนะครับ
ครึ่งนาที
แล้วแต่ถ้าเราสังเกตดูถ้ามันเข้ากันแล้ว
ครับ
ก็โอเคครับ
โอเคโอเคตกลงนะครับ
ครับ
แรงในการเขย่าที่ต้องสม่ำเสมอเปล่าคะ
มันจำเป็นแล้วครับ
แล้วแต่
ของมันเข้ากัน
ขอมันเข้ากัน
นี่ก็ได้ หลังจากน้ำมันกับน้ำเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว เราจะมัดแขวนไว้
ราวพ่อทำไว้เสร็จเลยนะครับ
ครับ
ราวนี่ก็ทำเองใช่ไหมพ่อ
ครับ
เน้นทำเองเนาะ
ครับ เรานี่ทำ ไม่จำเป็นต้องเราอย่างนี้ก็ได้ครับเอาไม้เส้าตากผ้าก็ได้ทำข้างรั้วข้างอย่างก็ได้
ครับ ครับ ต้องขออนุญาตภรรยาก่อนใช่ไหมพ่อ
ครับ
ครับราวตากผ้า
<laughs> จะให้ดีตากแดดซ้ำดี มันจะได้
อ๋อ
รวดเร็ว
ถ้าอยู่แดดยิ่งดี
ครับมันจะรวดเร็ว
อ้าว
เดี๋ยวน้ำมันมันก็จะแยกตัวจาก น้ำกับน้ำมันมาอยู่ด้วยกันแล้วครับ
จะแยกกัน
น้ำมาอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
จะพากดสบู่ลงมาอยู่ในน้ำแรกนี่ประมาณ20
ประมาณกี่นาทีพ่อ
นาที
เราต้องใช้หลายครั้งไหมพ่อ
3ครับ3 ครั้ง
3 ครั้ง มันจะเกี่ยวไหมกับว่าน้ำพืชเก่าไม่เก่าหรือว่าดำไม่ดำ
ถ้าน้ำมันมันสะอาดมันบางทีก็2บางทีก็4เราจะสังเกตดู เวลาน้ำลงแยกจากน้ำมันมาอยู่ข้างล่างนะถ้าน้ำเราใส่ปิ้งมันหมักขุ่นแล้ว หมายความว่าน้ำมันเราใช้ได้แล้วพอมีโคสบู่แล้ว
อ๋อ
ครับ
ครับ
ขอบคุณสมาชิกของทำนะ
เรียบร้อย
โอเค นี่น้ำมันทอดตู้ถ้วยตู้ทอด
ก็ซื้อที่มันนะกันนะ เอาซื้อที่มันนะ
เป็นไงอ่ะ ครับเวลาเขาบ่มไว้2 คืนเรียบร้อย
2 คืนเรียบร้อยเอามากรอกใส่เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใส่น้ำไป
ครับ
20% แล้วเขย่าให้น้ำเข้ากัน
ครับ ครับ
แล้วเอาแขวนล่าไว้ ทำแบบนี้ซ้ำกัน3 ครั้งครั้งที่3นี่ น้ำจะใสแล้ว
เขย่าเอาน้ำทิ้ง
เขย่าแล้วก็ให้น้ำ
ทิ้งแบบไหนพ่อเปิดที่ไหนลองโชว์เปิดหน่อยครับ
แบบนี้ครับ
อ๋อนี่เปิด
น้ำจะแยกกับน้ำมันออกแล้ว
อันนี้คือ
ที่น้ำเปล่า
น้ำเปล่าส่วนนี้เป็นน้ำมัน
แต่ น้ำมันครับ
ครับ
อันนี้คือว่ากดสบู่บะหมี่แล้วเหลือแต่น้ำใสเพราะว่าเรา
อ๋อกดสบู่ไม่มีแล้วเหลือแต่น้ำใส
ทำ 3 ครั้งแล้วหรอครับ
3 ครั้ง
3 ครั้งแล้วแต่น้ำมันสะอาดสะอาด
4 ครั้งก็ไม่เป็นไร
ซ้ำดีถ้ามันยังบ่ใสเด้อเขาก็ทำ4 บางทีแล้วแต่กรณี
ครับ อ๋อ ครับ
ถ้าน้ำมันมันมีกดสบู่2 ครั้งก็ยังดีใจได้แล้ว อันนี้
อ๋อ
ตั้งข้อสังเกตเอาน้ำข้างล่าง
อ๋อนี่แหละครับเนี่ยคืออันนี้คือน้ำมันเต็มๆปล่อยละ
ครับครับ
อันนี้คือยังไม่ได้ปล่อย
ครับ
ถ้าเกิดเสร็จประมาณ 3-4 ครั้งนี้เอาใส่รถยนต์ได้เลยพ่อ
ครับทุกวันนี้ก็ใช้ใส่รถยนต์เลยครับ
ใส่รถยนต์ได้เลย
ใหม่ๆก็ทดลองกับเครื่องสูบเดียวก่อนแล้วเดี๋ยวนี้ มัน เกิน เกิน4 ปี5 ปีมาแล้วเลยทดลองใส่รถยนต์ได้2 ปีแล้ว
หมายว่าพ่อเก่งขึ้น
ครับ
มั่นใจขึ้น
ชำนาญขึ้นมั่นใจ
วันนี้ใส่รถผมเลยนะพ่อใส่รถพ่อหลวงเลย
ครับครับ ครับได้เลยครับ
รถผมไม่พังนะ
ครับ
ถ้าพังผมจะต้องไปเอารถพ่อมาใช้นะ
<laughs> รับรองครับ
ครับไปพ่อไปเราไปเลย
ครับ
เอาไปใส่รถเลยครับ ถึงรถละเติมเลยพ่อ
ครับเติมเลยเนาะ
อันนี้แน่จริงนะพ่อ
ครับ
ไม่ผิดพลาดแน่นะ
มั่นใจ
มั่นใจ 100%
100% เกินร้อยครับ
เอา ถ้ายังไงพ่อต้องเอารถมาเปลี่ยนให้ผมนะถ้ามันเสีย
มันใส่ทำไม
100% เอาละครับลงไปแล้วครับนี่คือน้ำมันจริงๆนะครับ
อันนี้1 ขวดเท่ากับกี่ลิตรคะถึงก่อน
1 ลิตรครับ
1 ลิตรพอดี
1 ขวดเท่ากับ1 ลิตร
1 ลิตรปัจจุบันเท่าไหร่คะพ่อหลวง
น่าจะ30 กว่าเนาะ
ครับ
30 กว่าครับ
ประหยัดเงินไป30 กว่าบาทนะคะ
30 กว่าบาทครับ
แล้วพ่อหลวงกินน้ำมันกี่ลิตรคะ
แล้วแต่ตังค์ครับ
อ๋อ
ถ้าไม่มีตังค์ก็กินนิดหน่อยครับ
แล้วแต่เงินใช่ไหมคะ
แล้วก็
นี่ครับเทคนิคกันครับ
เทคนิคพ่อเดี๋ยวนะพ่อมาใกล้ๆกล้องหน่อยครับนี่คือเทคนิค
ครับ การเท
สมมุติว่านี่คือน้ำเหลือ
น้ำที่เหลือที่ตกค้างมันจะหนัก
มันมีฟอง
มันหนักครับมันจะอยู่มันจะค้างตกค้าง
คิดว่าเป็นน้ำแน่นอน
ครับ
เราเอาทิ้งเลย
ทิ้งเลยไม่ต้องเอาแล้ว
อย่าไปเสียดาย
ไม่ได้เสียดายแล้ว
โอ้สุดยอดพ่อเทคนิคนี้คิดค้นมานานหรือยังพ่อลองผิดลองถูก
คิดเอาคนเดียวครับเพราะว่า
นานหรือยังครับกว่าจะทราบเรื่องนี้ครับ
เพิ่งทราบได้2 ปีเนี่ยทำมาได้ 5 ปี
2 ปี อ๋อ2 ปีเพิ่งทราบได้2 ปี
ครับ
อ้าวพ่อเอาทิ้งเลยครับอย่าไปเสียดายมันเลยครับ
ครับ
ผลิตน้ำมันไบโอดีเซลโดยคุณพ่อ
ครับ
เสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
ในนามหมู่บ้านผม
ครับ
นะครับขอขอบพระคุณคุณพ่อนะครับที่ เป็นวิทยากรนะครับเป็นครูบาอาจารย์ที่มาต่อโครงการคัดแยกขยะบ้านผมให้ ทุกครัวเรือนได้มีน้ำมันไบโอดีเซลใช้นะครับซึ่งเราจะ เอาน้ำมันที่เหลือใช้จากภายในหมู่บ้านอาจจะทำเป็นโครงการ
ครับ
แลกไข่
ครับเป็นสิ่งที่ดีมากเลยครับ
นะครับ แลกไข่ สำหรับน้ำมันที่ทอดเก่านะครับ วันนี้ทางหมู่บ้านต้องขอบคุณคุณครูนะครับเรียกชื่อเล่นแล้วกันคุณครูหน่อยนะครับจากเจ้าที่กศน. แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของอบต.ครับน้องอะไรนะครับแนะนำชื่อ น้องหนุ่ยนะครับน้องหนุ่ยนะครับมายังมีเจ้าหน้าที่ โรงพยาบาลชุมชนตำบลน้ำแพร่นะครับซึ่ง ได้นำงบประมาณให้กับหมู่บ้านผมในการอบรมในครั้งนี้ครับคุณหมออะไรครับหมอแอมนะครับ
เจ้าแอม
ต้องขอบคุณมากๆครับ
คนหัวใจแกร่งถึงหมดแรงสักกี่ครั้ง แต่ใจก็ยังยืนสู้อยู่ไม่หวั่น เมื่อได้สู้แล้วแพ้ชนะเป็นไงเป็นกัน ไม่ขอรอวันใครลิขิต ชีวิตเรา ในโลกนี้มีแต่คนสู้เท่านั้น ได้สิทธิ์แบ่งปันที่ยืนอยู่บนโลกกับเขา อยากจะแจ้งเกิดอยากจะอยู่ต้องต่อสู้เอา ไม่มีใครเขาจะช่วยเหลือเรา อย่าหวัง หัวใจต้องแกร่งดังภูผาที่ท้าลมฝน ล้านปีก็ทานทนสู้ทุกสิ่งที่โถมประดัง แดดกล้าลมแรง ทิ่มแทงอย่างไม่หยุดยั้ง แต่ก็คงยังตรางานอยู่ คู่ฟ้า ดิน ชีวิตมนุษย์ จะสิ้นสุดก็อีกไม่นาน ไม่ใช่ทนทานคงอยู่ดังภูผาหิน จะทำอะไร ให้รีบทำก่อนร่างจมดิน ครั้นชีวิตสิ้น ให้คนเขาเล่าขานความดี